พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ผู้อยู่เคียงข้างประชาชน หากเราเฝ้าฟังกระแสพระราชดำรัสในพระองค์ดีๆ กระแสรับสั่งหนึ่งที่พระองค์ทรงรับสั่งเสมอๆคือ ประชาชนทุกคนต้องปลอดภัย เพื่อความสุขและปลอดภัยของประชาชน และพระปฐมบรมราชโองการ เพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ความปลอดภัยและความสุขของประชาชนอยู่ในพระราชหฤทัยของพระองค์เสมอมา ยามใดราษฎรเดือดร้อนทุกเข็ญ พระองค์ทรงหยิบยื่นความช่วยเหลือเสมอ พระองค์ทรงเห็นเราเสมอ แม้เราจะเป็นเพียงอณูเล็กๆก็ตาม เมื่อครั้งเกิดอุทกภัยภาคใต้ ปี 2560 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานลายพระหัตถ์ถึงพระสกนิกรคนไทยความว่า ด้วยความรักและห่วงใย ขอเป็นกำลังใจในการร่วมกันฟื้นฟูและพัฒนาเพื่อขวัญที่ดี จิตใจและร่างกายที่เข้มแข็ง นำมาซึ่งความสุขและมั่นคงของชาติ เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2562 พระราชทานเงินก่อสร้างบ้านและสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวชาวเลมอแกน จังหวัดพังงา ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกไฟไหม้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย เดือนกันยายน ปี 2562 เกิดเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีไปประชุมและติดตามอย่างใกล้ชิด เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและทรงรับสั่งให้ดูแลให้ดีที่สุด พระองค์ทรงละเอียดอ่อนและให้ความสำคัญกับสุขภาพอนามัยและโภชนาการของผู้สูงอายุ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่ผู้สูงอายุและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในสถานสงเคราะห์ต่างๆเป็นประจำทุกปี เมื่อย้อนไปเห็นภาพสถานการณ์น้ำท่วมในปี 2554 ประชาชนกว่าครึ่งประเทศต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความทุกข์ แต่ด้วยพระเมตตา พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชน พร้อมพระราชทานถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้วยพระองค์เอง ซึ่งภาพนั้นยังตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนไทยมิรู้ลืม โอ้พระทูลกระหม่อมแก้วของแผ่นดิน ประเทศไทยที่สวยงามและปลอดภัยที่สุดในโลก ทั้งยามสุขและยามทุกข์ น้ำพระราชหฤทัยและพระหัตถ์แห่งพระเจ้าแผ่นดินจะคอยคุ้มครองคนไทยเสมอ แม้พระองค์จะทรงเหน็ดเหนื่อยเพียงใดก็ตาม วันนี้ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่10ผู้ตั้งพระราชปณิธานสืบสานพระราชภารกิจที่หนักอึ้ง จึงเป็นร่มฉัตรปกเกล้าปกกระหม่อมทรงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ